ช่วงตะลุยเดี่ยวเที่ยวเมืองไทย สนับสนุนโดยจังหวัดลำปาง
สวัสดีค่ะ พบกับแคทอีกแล้วนะคะ การท่องเที่ยวในปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายสไตล์นะคะ แล้วแต่ตามรสนิยมของนักท่องเที่ยวค่ะ และในวันนี้ค่ะ แคทจะมาแนะนำนะคะ การท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ นั่นก็คือไปเยี่ยมชมวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่สมบูรณ์แบบจริงๆเลยนะคะ และก็มีการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนด้วยนะคะ จนประสบความสำเร็จด้วย จะเป็นอย่างไรนั้นตามแคทไปดูดีกว่าค่ะ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมคงเคยได้ยินนะคะว่าการท่องเที่ยวในเชิงศึกษาวิถีชีวิตของชุมชนนะคะ วิถีชีวิตแบบการอยู่กับธรรมชาติ แล้วมีโฮมสเตย์ให้เราพัก แค่อยากจะแนะนำนะคะให้ทุกท่านลองมาเที่ยวที่หมู่บ้านนี้ค่ะ ชื่อว่าหมู่บ้านป่าเมี่ยงนะคะ ตำบลแจ้ซ้อน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางค่ะ เขามีวิถีชีวิตชุมชนที่น่าสนใจมากๆ แล้วมีกิจกรรมอะไรให้เราทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ตามแคทไปดูกันดีกว่าค่ะว่าน่าสนใจแค่ไหนค่ะ บ้านป่าเมี่ยงเป็นชุมชนบนเขาสูง โอบล้อมด้วยต้นเมี่ยง หรือชาป่า มีอากาศเย็นสบายตลอดปี มีลักษณะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน ค่ะมาถึงหมู่บ้านป่าเมี่ยงนะคะ เราก็ไม่พลาดนะคะที่จะไปศึกษาวิถีชีวิต การใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมนะคะ ของชาวป่าเมี่ยงกันค่ะ ว่าเขามีวิถีชีวิตกันอย่างไรนะคะ และที่นี่ค่ะยังมีการผลิตสินค้าชุมชนด้วยนะคะ นั่นก็คือหมอนใบชานะคะ แล้วก็การแปรรูปใบเมี่ยงด้วยล่ะค่ะ และที่สำคัญเลยกิจกรรมหลักๆ ที่เราจะต้องมาบ้านป่าเมี่ยง เราจะไปไหนกันนะเด็กๆ ไปเก็บเมี่ยง ตามเด็กๆไปเลยค่ะเล่ หมู่บ้านป่าเมี่ยง วิถีชีวิตของคนในชุมชนยังคงรูปแบบดั้งเดิม และอาหารประจำถิ่นได้แก่ยำใบเมี่ยง ยำดอกเสี้ยว หลามปลี ไข่ปาล์มสมุนไพร ไส้อั่วเห็ดหอม ที่มีเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ความงามของบ้านป่าเมี่ยงค่ะ ซึ่งธรรมชาติที่นี่ยังคงความงดงามได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆเลยค่ะแคทคงต้องลาท่านผู้ชมนะคะ ไปพร้อมกับความสวยงามนะคะ ณจุดชมวิวกิ่วฝิ่นแห่งนี้แหละค่ะ อาทิตย์หน้าในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ พบกับแคทได้ใหม่ อย่าลืมนะคะ แอลลำปางม่วนแต้แต้หนา สวัสดีเจ้า